ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alvisoat My Tarot ดวงความรักที่ดีสามารถออกแบบกันได้
สวัสดีค่ะ ครอบครัว Alvisoat My Tarot ทุกๆท่านและคนที่ตามมาจากแฟนเพจ Facebook Tarot Love Reading and Lucky Candle นะคะ วันนี้ก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีธาตุลมได้แก่ชาวราศีเมถุนตุลและราศีกุมนะคะ ชาวธาตุลมทุกๆท่าน ในเรื่องของความรักประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคมนะครับเป็นราศีธาตุเนาะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงบ้าง โดยการอ่านมันเป็นการอ่านแบบ general reading มันไม่สามารถเกิดขึ้นที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งได้นะคะ มันเป็นดวงโดยรวมเพราะฉะนั้นเก็บเกี่ยวคำแนะนำดีๆไปปรับใช้อะไรที่ดีเอาไปอะไรที่ไม่ดีทิ้งไว้ตรงนี้ รับชมรับฟังให้เป็น guideline ชีวิตนะจ๊ะเพราะโอ๊ตไม่ได้ผูกดวงที่ใครคนใดคนหนึ่งมันเป็นดวงแบบโดยรวมนะจ๊ะเพราะฉะนั้นตั้งสติแล้วก็เสพด้วยความบันเทิงแล้วก็มีคำแนะนำดีๆอะไรไปก็เอาไปปรับใช้เนาะโดยฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องเราด้วยนะจ๊ะมาการอ่านของโอ๊ตจะมีทั้งหมด3 route นะคะคือคนโสดคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคนมีคู่สามารถคลิกรายละเอียดได้ที่ description ด้านล่างมี time stamp ทำมาให้หมดแล้วหรือคลิกที่ตรงข้างๆมุมซ้ายของวิดีโอค่ะมันจะมีสารบัญเนื้อหาขึ้นคลิกที่ตรงนั้นนะคะเข้าสู่ในสถานะที่คุณเป็นอยู่ได้เลยนะจ๊ะมาเดี๋ยวมาเริ่มดูดวงกันเลย คนโสดจ้าคนโสดจ้าคนโสดสถานการณ์ความรักของชาวราศีธาตุลมเนี่ยเป็นยังไงบ้าง Nine of Swords ค่ะ Four of Pentacles นะคะ แล้วก็ Six of Wands ค่ะ King of Cups Five of Wands Queen of Swords Sunlight สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยชัดเจนว่าชาวราศีธาตุลมบางท่านนะคะวนเวียนกับพลังงานคนรักเก่าๆคนเดิมๆคนที่แบบว่าไปแล้วไปอีกกลับมาแล้วกลับมาอีก move on ไปวงกลมอยู่แบบเนี้ยคือก็ดูว่าเหมือนถามว่าคุณเหนื่อยไหมคุณก็เหนื่อยคุณก็อยากจะไปแต่ว่าเขาก็ยังวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตคุณเรื่อยๆเรื่อยๆแบบเนี้ยทำให้คุณรู้สึกว่าเอายังไงดีวะจะสลัดออกไปยังไงดีให้คนคนนี้เข้าไปจากชีวิตคุณสไลด์มันจะมีการ reset ใหม่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งมันอยู่ที่ตัวคุณด้วยนะว่าตัวคุณ open ให้เขาหรือเปล่าถ้าคุณไม่ open ให้เขาเนี่ยความรักความสัมพันธ์มันอาจจะแบบจบลงไปเลยแบบว่าไม่ได้มาแบบพัฒนากันต่อในเรื่องของความรักครั้งนี้นะคะ ดูแล้วสถานการณ์ความรักค่อนข้างที่จะ toxic และชัดเจนแต่ว่าดูแล้วตัวคุณตอนนี้ยังแบบตัดสินใจไม่ได้จะทำยังไงต่ออ้าวมาดูกันหน่อยซิว่าสถานการณ์ความรักในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคนโสดมันจะเป็นยังไงบ้าง ในเมื่อคนเก่ากลับมาแล้วขอขยายความคนเก่าหน่อยสิว่ากลับมาแล้วเขาจะทำยังไงต่อกับคุณ Ace of Wands Ten of Cups ตัวเขารู้สึกยังไงเนี่ยทำไมดูรู้สึกเหมือนแบบว่ากลับมาเพื่อพูดคุยกับคุณเพื่อต้องการที่จะเอาชนะอะไรคุณบางอย่างในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ Nine of Swords ตัวคุณเครียดมากเลยแล้วตัวเขาก็ไม่ได้ว่ามาแบบว่าดีๆด้วยนะมันมีการแบบเหมือนคุยแก้เหงาหรือว่าคุยกันแบบว่าชั่วครั้งชั่วคราวเกิดขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ Page of Wands เนี่ยเอามาบอกว่าตัวเขายังหาความชัดเจนไม่ได้การกลับมาของเขาเป็นรูปแบบของการที่เหงาเหงาอยากคุยแต่ยังหาความชัดเจนไม่ได้คุณก็น่าจะเลือกที่จะ feed ถ้าถามว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ในเดือนเนี้ยในครึ่งเดือนหลังมันจะเป็นยังไงใน2 weekly เนี่ยมันจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะแต่ว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคุณอาจจะไม่ค่อยชอบเขาเท่าไหร่หรือว่ามันไม่ค่อยตรงสเปคกับคุณแต่ว่าคนคนนี้เขาพยายามเข้าหาคุณมากเลยเนี่ยคือพยายามเข้าหาคุณมากเลยทำทุกอย่างให้แบบว่าให้มีคุณอยู่ในชีวิตเขาอะค่ะมันเลยดูค่อนข้างที่จะแบบว่าเขาพยายามนะคุณลองเปิดโอกาสให้เขาดูป่ะล่ะเผื่ออะไรหลายๆอย่างมันจะดีขึ้นเพราะว่าแนวโน้มไพ่ก็ไปในทางที่ดีนะกับคนใหม่ส่วนคนเก่าเนี่ยชัดเจนว่ายัง toxic ยังนอยๆอยู่อะตัวคุณยังแบบอยากอยู่กับตัวเองรู้สึกว่ารักตัวเองมากขึ้น fail กับความรักมามากพอแล้วอยากอยู่เฉยๆแบบไม่เอาแล้วล่ะความรักความสัมพันธ์คือเหนื่อยอะคือเบื่ออะไรอย่างเงี้ยทำให้ตัวเองแล้วรู้สึกแบบไม่อยากจะมีความรักแล้วอะคุณโอ๊ตคือแบบมันเหนื่อยเหลือเกินในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงเวลาเนี้ย แนวโน้มบทสรุปเป็นยังไงบ้างคะคุณคนโสดเหมือนแนวโน้มว่าอยากจะพักผ่อนกับความรักอยากจะเอาตัวเองไปอยู่กับสิ่งที่ตัวเองชอบซะส่วนใหญ่คือไปโฟกัสในหน้าที่การงานการเงินของคุณซะส่วนใหญ่นะคะ Chariot กับ The Temperance ขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็ Two of Pentacles คุณเบื่อหน่ายในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ใครเข้ามาช่วงนี้คุณอยากจะแบบไล่เขาไปให้หมดเลยอะ Six of Wands อะบางท่านอาจจะแบบอยากจะไปจุดที่เป็นอยู่แล้วอะคือเหนื่อยนี่ไง The Tower ขึ้นมาแล้วเพราะว่าคุณอะ ไม่เอาแล้วอะคุณไม่อยากจะยุ่งกับความรักเก่าๆที่เข้ามาแล้วคุณตัดสินใจได้ที่จะไม่เอากับคนคนนี้แล้วคุณพร้อมที่จะไปแล้วคุณไม่อยู่แล้วในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ซึ่งมองดูแล้วความรักของคุณช่วงเวลานี้น่าจะเป็นแบบนั้นอ้าวไหนถ้ามันเป็นแบบนี้ขอดูหน่อยซิขอขยายเพิ่มเติมซิว่าแล้วคนใหม่ๆที่เข้ามาคุณจะมีการตัดสินใจกับคนคนนี้ไหมFour of Wands Four of Wands มีโอกาสนะคะมีโอกาสที่จะตัดสินใจกับคนคนนี้นะคะ Six of Pentacles ขึ้นเนี่ย The Star มาด้วยเนี่ยความหวังครั้งใหม่เนี่ยมันมักจะมีความรักใหม่ๆเข้ามามันอยู่ที่ตัวคุณจะเลือกว่าคุณจะให้คนคนนี้อยู่ในรูปแบบไหนของคุณถ้าตอนนี้คุณยังไม่พร้อมมีแฟนให้เขาเป็นรูปแบบของคนคุยหรือเป็นแบบเพื่อนกันแบบศึกษาดูใจกันไปก่อนก็ได้ให้แบบได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะเพราะรู้หรอกว่าตัวเนี้ยคุณยังไม่พร้อมมีใครเพราะว่าคุณยังเจ็บกับเรื่องเก่าๆอยู่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มันเลยดูค่อนข้างจะ toxic และค่อนข้างที่จะไม่รู้สึกแบบไม่อยากจะก้าวผ่านมันไปหรือไม่กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ไม่กล้าที่จะเสี่ยงในตอนนี้ risk ของคุณมันคือค่อนข้างที่จะแบบว่ากลัวความรักความสัมพันธ์ในช่วงเวลานี้ ขอดูหน่อยซิว่าไพ่ Romance Angel Oracle Card เนี่ยเขาอยากจะพูดอะไรกับคุณบ้างคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คนโสด Romance Angel เขาอยากจะพูดอะไรกับคุณหน่อยขอดูไพ่หน่อยซิ ขอดูไพ่หน่อยนะคะ ช่วงเวลานี้ดูเหมือนว่าเร็วๆนี้ very soon เร็วๆนี้มันจะมีอะไรบางอย่างที่มากระทบจิตใจกับคุณไปในทิศทางที่ คนเก่าๆกลับเข้ามาระวังนิดนึงถ้าใครบางคนยังลืมเหมือนคนรักเก่าๆไม่ได้นะคะอาจจะมีพลังงานคนเก่าๆวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตคุณช่วงเวลานี้ก็เป็นไปได้ซึ่งอยู่ที่ตัวคุณตัดสินใจว่าจะเอาไงต่อกับคนคนนี้นะคะแล้วก็จะมี New Love ครั้งใหม่เข้ามาด้วยนะคะไพ่พลังงาน New Love ครั้งใหม่เข้ามาในช่วงเวลานี้ความรักของคุณน่าจะมีสิ่งดีๆเข้ามาอยู่ที่ตัวคุณออกแบบโชคชะตานะคะว่าถ้าคุณดึงคนเก่าเข้ามาแล้วถ้าคนเก่ามันไม่ดีคุณอาจจะเสียโอกาสอะไรเริ่มต้นใหม่ๆก็ได้เพราะพลังงานแนวโน้มคนเก่าโอ๊ตยังมองดูแล้วว่ามันยังมีพลังงานที่ค่อนข้างที่จะยังไม่แบบชัดเจนกับคุณในช่วงเวลานี้เหมือนคุยแก้เหงาอ่ะเหมือนกลับมาเพราะแค่คิดถึงแต่ว่ายังไม่เริ่มต้นที่แบบจะสานสัมพันธ์ต่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ขอดูไพ่ Alvis Card Rune ของโอ๊ตหน่อยสิว่า rune ของโอ๊ตเนี่ยเขาอยากจะให้คำแนะนำอะไรเขาอยากจะ enchant พลังงานด้านไหนให้กับคุณบ้าง ไพ่พลังงานไร้อุปสรรคนะคะหลังจากนี้นะคะถ้าคุณตัดทุกอย่างออกไปแล้วมันจะไม่มีอุปสรรคเข้ามาหาคุณเลยสุขภาพและพลังชีวิตเป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นแคร์ตัวเองให้มากๆรักตัวเองให้เยอะนะคะแล้วพลังงานดีๆจะมีเข้ามาสมดุลแห่งความสุขค่ะไพ่พลังงานตัวนี้ไพ่ rune ตัวนี้คือค่อนข้างชัดเจนว่าถ้าช่วงเวลานี้ toxic หรือเครียดก็ไม่จำเป็นจะต้องมีความรักนะคะรักตัวเองให้มากๆเดี๋ยวความรักมันจะเข้ามาล่าคุณเองโอ๊ตขอดูหน่อยซิว่าลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ที่มีอิทธิพลกับคุณเขาอยู่ในราศีอะไรบ้าง ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณเขาอยู่ในราศีอะไรบ้าง ธาตุลมค่ะมิถุนตุลกุมอาจจะเป็นชาวราศีธาตุลมด้วยกันก็ได้นะคะที่มีประเด็นหรืออาจจะเป็นตัวคุณของคุณที่ค่อนข้างที่จะแบบตัดสินใจลำบากโลเลอยู่ช่วงเวลานี้คนธาตุกุมค่ะราศีกุมนะคะคนธาตุลมนะคะอาจจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้ที่มีประเด็นกับคุณอยู่ช่วงเวลานี้นะคะดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีกุมก็ได้เป็นคนที่ค่อนข้างตอนนี้ค่อนข้างจะตัดสินใจอะไรลำบากนิดนึงคนธาตุดินนะคะ ชาวพฤษภกันมังกรนะคะที่มีประเด็นกับคุณช่วงเวลานี้ค่อนข้างที่จะดูรู้สึกเงียบๆนิ่งๆเข้ามามาหายหายอยู่บ่อยครั้งนะคะช่วงเวลานี้ไปกันต่อสำหรับคนมีคนคุยคนที่มีประเด็นนะคะ ขอดูคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหน่อยว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในอดีตมันเป็นยังไงบ้าง ไพ่พลังงานเหมือนว่าคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนช่วงเวลาเนี้ยมีประเด็นที่ค่อนข้างจะทะเลาะกันบ่อยหรือไม่เข้าใจกันอยู่บ่อยครั้งนะคะบางท่านถึงขั้นขนาดที่ว่าเงียบๆหายกันไปเลยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะมันดูตึงๆมันดูนอยๆมันดูเฟลๆอยู่ช่วงเวลาหนึ่งนะคะสไลด์เหมือนที่ผ่านมาคุณสองคนพยายามปรับความเข้าใจกันนะแต่ไพ่ยังบอกว่า มันการเป็นการปรับความเข้าใจนะแต่ว่ามันยังหาข้อสรุปในเรื่องของปัญหาไม่ได้อะมันเลยดูค่อนข้างจะแบบทะเลาะกันอยู่บ่อยครั้ง แล้วก็ดูตึงๆนอยๆอยู่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อยู่เวลาช่วงเวลาเนี้ย มันเลยดูแบบยังไม่ค่อนข้างที่จะ success ในการที่ทำให้คนสองคนกลับมาคุยกันไม่เหมือนเดิมอ่ะเพราะว่าตัวคุณอาจจะเป็นคนที่ต้องการคำตอบ แต่ตัวเขาอ่ะยังเป็น The Fool ที่ยังไม่คิดจะแบบว่าทำอะไรให้มันชัดเจนในช่วงเวลาเนี้ยมันเลยเป็นประเด็นที่ค่อนข้างจะย้อนแย้งกับช่วงเวลาเนี้ยที่ผ่านมานะคะขอดูไพ่พลังงานซิว่า แล้วสถานการณ์ ในช่วง ครึ่งครึ่งหลังเนี่ยของเดือนพฤษภาคมความรักความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่ Death ขึ้นมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างของ Nine of Cups คือไพ่พลังงานเนี่ยมันจะมีการแบบว่าปรับความเข้าใจกันแต่คราวนี้คุณจะต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมาด้วยสงครามประสาทและ mind game นะคะ บางท่านที่เจออยู่คำพูดคำจาค่อนข้างจะต้องระวัง คือเหมือน option คุณก็เยอะตัวเลือกเขาก็เยอะเช่นกันนะคะ อาจจะไม่มีการแบบว่าค่อยได้แคร์กันเท่าไหร่ในช่วงเวลานี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนช่วงเวลานี้ต้องระวังเรื่องอารมณ์ดีๆนะ เพราะว่ามันดูเหมือนว่าต่างฝ่ายต่างแบบดูเอาแต่ความคิดตัวเองเป็นใหญ่อะมันต้องมีการเข้าใจกันมากกว่านี้ ไพ่พลังงานขึ้นตัวของ The Lover หัวกลับนะคะ แล้วก็ไพ่ Two of Pentacle มากับไพ่ Seven of Pentacle เนี่ยไพ่พลังงานพวกนี้ออกมาบอกว่าคุณจะต้องใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าถ้าคุณใจร้อนเมื่อไหร่ปุ๊บ ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันมักจะจบลงไม่สวยทันที แล้วมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นไหนขอขยายเพิ่มเติมของจุดตรงนี้หน่อยซิว่า แล้วถ้ามันควบคุมกันไม่ได้มันจะมีปัญหาอะไรตามเข้ามาเหรอ อีโก้หนึ่งที่มีประเด็นเข้ามา มันจะกลายเป็นว่าลดสถานะความรักความสัมพันธ์ลงนะจ๊ะ จากคุยคุยกันดีๆอยู่อย่างเงี้ยกลายเป็นว่า พลังงานทะเลาะกันเกิดขึ้น แล้วทำให้คนสองคนมันมีปัญหา toxic อาจจะมีเรื่องคนนู้นคนนี้เข้ามาทำให้คุณหึงหวงกันก็ได้ หรือว่าคุณอาจจะไปจับโป๊แตกได้ว่าเขาไม่ได้คุยกับคุณอยู่แค่ฝ่ายเดียวก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่ว่าดูๆแล้วค่อยๆใจเย็นๆในการเคลียร์กันดีกว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะมันดูแล้วมันน่ากลัวตรงที่ว่าไพ่พลังงานขึ้นเตือนในรูปแบบของ The Devil แล้วก็มา The Wheel of Fortune มันเป็นการเล่นตลกที่ประหลาดอย่างหนึ่งคือถ้าสมมติว่าคุณไปเจอปัญหาความรักที่แบบว่าเขาไปมีคนอื่น เขาก็จะแบบว่าทำตัวแบบปิดๆแบบว่าไม่สนใจก็คือยังคุยกับคุณปกติ แล้วก็ยังแบบว่าเคลียร์คนนั้นออกไปจากชีวิตคุณ แต่ว่าไพ่พลังงานอ่ะ มันตลกอย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัวคุณกลับยอมซะงั้น แล้วเขาก็ทำแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นหรืออีกเวอร์ชันหนึ่งคือไอ้ที่มันมีคนอื่นเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนของคุณหรือเพื่อนของเขาอาจจะยุแยงหรือว่าคุณอาจจะไปรับรู้ข่าวสารผิดพลาดอะไรบางอย่างมา มันจะมีคนคอยจ้องเล่นงานในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณก็เป็นไปได้อีกสถานะหนึ่งนะที่ค่อนข้างจะชัดเจนช่วงเวลานี้และน่ากลัวพอสมควร แล้วก็จากไพ่เนี่ยขึ้นมาว่า Moonlight ความกังวลของตัวคุณก็มีสูงช่วงเวลานี้คนธาตุลมค่อนข้างจะอยู่ไม่ค่อยนิ่ง เป็นพายุที่บ้าคลั่งค่ะ คิดมงคิดมากอยู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะคนเมถุนและคนราศีตุลนะคะสองราศีนี้อารมณ์ค่อนข้างจะสวิงอยู่ช่วงเวลานี้นะคะ จะต้องระวังนิดนึงค่อยๆเป็นค่อยๆไปทำอะไรก็ต้องแบบว่าคิดหน้าคิดหลังดีๆเนาะไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่า แบบไอ้ผิดพลาดออกมา แล้วมันทำให้แบบว่าคุณมานั่งเฟลนั่งนอยดีกว่า มีอะไรก็ต้องใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไป หรือว่าคุณจะทำอะไรหรือคุณจะจับอะไรอย่างเนี้ย คุณก็ต้องใจเย็นๆนิดนึงอ่ะ ขอดูหน่อยที่ว่าสถานการณ์ความรักเนี่ย มันสรุปแบบไหนออกมาบ้าง ไพ่มันจะสรุปให้แบบไหนออกมาบ้างคะ ขอดูหน่อยซิ The Moon พลังงานเขาบอกว่ามันจะโดนแบบว่าอยู่ในรูปแบบของการที่ไม่ค่อยได้ take action กันสม่ำเสมอ มีเรื่องของความลับเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือเรื่องของบุคคลที่ 3 เข้ามาเกี่ยวข้อง ให้ใจเย็นๆนะคะ แล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆจับโป๊ะดูดีๆนะคะ คนคนนี้ถามว่าเขาจริงจังกับเราไหมดูแล้วเหมือนว่าการคุยของเขากับคุณน่ะ มันเหมือนยังไม่ผูกมัดกันมากมันเลยยังไม่ค่อยจะมีการแบบว่าสานสัมพันธ์ในระยะยาวช่วงเวลานี้ Nine of Swords เหมือนกับคุณก็เครียดเครียดในทิศทางที่แบบนอนแบบคิดมากกับคนคนนี้ อิทธิพลของเขามีปัจจัยอิทธิพลของเขามีปัจจัยทำให้คุณค่อนข้างจะคิดมากอยู่บ่อยครั้ง ตัวเขามีอิทธิพลกับคุณพอสมควรเขาปล่อยให้คุณอยู่คนเดียวอยู่บ่อยครั้งหรือมามาหายหายอยู่บ่อยครั้งทำอะไรที่มันไม่ค่อยชัดเจนบางท่านอาจจะคุยกันมาประมาณถึง3ถึง4เดือนนั่นแหละแต่สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนเลย หรือบางท่านอาจจะมีการแบบว่าเรียกร้องถึงสถานะที่แบบคุณเฝ้าคอย แต่ว่าเขาก็ยังให้คำตอบคุณไม่ได้ในช่วงเวลานี้ค่ะมันเลยมีประเด็นที่ค่อนข้างจะ toxic หรือแบบย้อนแย้งกันอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แล้วก็ไพ่พลังงาน อีกตัวหนึ่งคือช่วงเวลาเนี้ย Six of Swords มากับตัวของไพ่ Knave of Pentacle เนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างกับคุณในทิศทางที่ถ้าคุณรู้สึกไม่ไหวคุณก็จะออกมาเอง ออกมาที่นี้เหมือนออกมาเลยอะ่ะเหมือนว่าตัดสินใจที่จะเดินออกจากคนคนนี้มาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ซึ่งก็ดูเอาแล้วกันว่าจะไปยังไงต่อนะคะ แนวโน้มค่อนข้างจะแบบว่ามีเหมือนว่าฝ่ายคุณจะเป็นฝ่ายที่จะพอกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ อ้นขอดูหน่อยซิว่า Romance Angel Oracle Card ล่ะเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง Romance Angel Oracle Card อยากจะบอกอะไรคุณบ้าง Engagement ค่ะ มันจะมีการติดต่อการพูดคุยกันเกิดขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไพ่พลังงานชัดเจนว่าช่วงเวลานี้จะมีการพูดคุยกัน แล้วก็แรงอธิษฐานกลับเคลื่อนไปในเรื่องของเหตุผลที่คุณสองคนพยายามที่จะปรับความเข้าใจกัน เคมีเป็นสิ่งที่สำคัญ เคมีหรือความเข้ากันได้ของคนสองคนช่วงเวลานี้อาจจะเป็นสิ่งที่ต้องสำคัญ เพราะฉะนั้นต้องจูนมุมมองให้เหมือนกันแล้วมันถึงจะเคลียร์กันได้ ถ้ามันจูนมุมมองไม่เหมือนกัน หรือคุณไปเจอแล้วรู้สึกว่ามันไม่โอเค ก็อยู่ที่ตัวคุณเป็นคนพิจารณาเอาว่าจะเอาไงต่อกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ โอ๊ตมองดูแล้วว่ามันยังไปรอดไหมมันก็ไปรอดมันอยู่ที่คุณใจเย็นแล้วก็กล้าที่จะแบบออกมาจากตรงนั้นได้ตอนไหนแค่นั้นแหละ ขอดูหน่อยซิว่าไพ่ อวิส rune ของโอ๊ตเนี่ยอวิสการ์ด rune ของโอ๊ตเนี่ยเขาจะให้คำแนะนำอะไรคุณบ้าง ความร่ำรวยและเงินตรา อายุยั่งยืน ธุรกิจก้าวหน้านะคะ success in the business นะคะไพ่พลังงานบอกว่าช่วงเวลาเนี้ยถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานความรักของคุณมัน toxic ให้มุ่งไปเรื่องของการงานและการหาเงินดีกว่า ธุรกิจบางท่านอาจจะทำธุรกิจอาจจะมีการมองหาธุรกิจใหม่ๆมีโอกาสเข้ามาในช่วงเวลานี้เรื่องของความรักเดี๋ยวถึงเวลามันจะมีการเคลียร์กันขอให้คุณไม่ต้องไปคิดมากพยายามตัดและปลงกับมันให้ได้ตอนนี้คุณมีบางอย่างที่อยู่ในใจที่อยากจะทำก็เอาจุดนั้นเข้ามาทำดีกว่า ขอดูหน่อยสิว่าลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาเนี่ยอยู่ในราศีอะไร สามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่เว็บด้านล่างใน description นะคะโอได้ทำเป็นตัววิธีการเช็ค how to วิธีการเช็คอยู่แล้วเข้าไปเช็คกันได้นะราศีที่มีอิทธิพลกับคุณชาวลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ทั้งหลายอาจจะอยู่ในราศีธาตุไฟนะเมษสิงห์ธนู เลโอค่ะคนราศีสิงห์ Cancer คนราศีกรกฎนะคะช่วงเวลานี้อาจจะมีประเด็นกับคุณในช่วงเวลานี้ก็เป็นไปได้นะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็ราศีกรกฎนะจ๊ะ โอ๊ยขอดูหน่อยซิว่าไพ่พลังงานของคนมีคู่ล่ะมันเป็นยังไงบ้างคนมีคู่คนมีประเด็นคะช่วงเวลาที่ผ่านมาคนสองคนเป็นยังไงบ้างคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ พลังงานความรักความสัมพันธ์ King of Wands Judgment Hierophant ดูนิ่งๆนะคู่คุณกับคุณเนี่ยช่วงเวลานี้ดูนิ่งๆนะดูเหมือนไม่ค่อยจะแบบได้อยู่ด้วยกันหรือเป็นรักทางไกลตัวคุณมีพลังงานที่ค่อนข้างจะแบบเหนื่อยๆนอยๆแฟนอยู่บ่อยครั้งเขาค่อนข้างที่จะมาหายหายหรือว่าบางท่านอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วค่อนข้างจะทำตัวแบบเงียบๆหายนิ่งๆกันออกไปคือตัวเขาอาจจะเป็นประเภทที่โลกส่วนตัวสูงก็เป็นไปได้นะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้ขึ้นเนี่ย Hierophant เนี่ยเป็นไพ่ค่อนข้างที่จะแบบโลกส่วนตัวสูงช่วงเวลานี้อาจจะแบบมีประเด็นที่ย้อนที่แบบทะเลาะกันอยู่บ่อยครั้งหรืออาจจะแบบอยู่เงียบๆอะไรเงี้ยตัวคุณอาจจะแบบหาข้อสังเกตจากเขาแต่เขาพยายามเงียบใส่คุณในช่วงเวลาเนี้ยมันเลยมีประเด็นที่ค่อนข้างจะต้องมีการพูดคุยกันเกิดขึ้นคุณพยายามอยากจะพูดคุยกับเขานะคะแต่เขาพยายามปฏิเสธหรือแบบทำตัวปัดๆไปว่าช่วงนี้น่าจะแบบงานยุ่งหรือว่ามีอะไรที่แบบว่าเป็นสิ่งสำคัญที่เขาต้องการโฟกัสในจุดนี้ก่อนแล้วเขาจะมาเคลียร์คุณอีกทีหลังนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คุณจะต้องพยายามใจดีสู้เสือค่ะเหมือนกระต่ายตอนนี้ที่พยายามใจดีสู้สิงโตที่ขู่ค่ะ ไพ่ Temperance นะคะเหมือนจะมีการติดต่อกลับเข้ามาแล้วแหละอีกประมาณอีกสักพักหนึ่งหรือว่าคนที่คุยคุยกันอยู่มันนอยๆกันไปช่วงเวลาเนี้ยเดี๋ยวมันจะมีการเคลียร์กันเกิดขึ้นสำหรับคนที่มีประเด็นทะเลาะกันนะจ๊ะคือดวงของคนสองคนดูแล้วยังไม่จบกันหรอกแค่ดูแล้วเหมือนแบบมันดูนอยๆมัน fail fail กันอยู่อะความรักมันเลยค่อนข้างที่จะแบบ toxic อยู่ช่วงเวลานี้ขอดูหน่อยซิว่าแล้วในช่วง weekly หลังสุดท้ายเนี่ยของเดือนพฤษภาคมความรักของคุณมันจะเป็นไงต่อEight of Swords มันจะมีการกลับมาพูดคุยกันตัวคุณยังไม่พร้อมที่จะไป Milky Way เนี่ยไพ่พลังงานคือขึ้นว่าจากที่ว่าพลัดพรากกันไปหรือว่าไม่ค่อยได้ติดต่อกันจะมีโอกาสกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไพ่ตัว The Hermit ขึ้นเนี่ย พลังงานชัดเจนว่าจะมีการติดต่อกลับเข้ามาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง Page of Swords พลังงานความรักความสัมพันธ์ชัดเจนว่าช่วงเวลานี้ยังดูเหมือนว่าพยายามอยากจะพูดคุยกันแต่ตัวคุณรู้สึกเหนื่อยแล้วแหละอยากจะพออยากจะไปช่วงเวลานี้ที่มีปัญหากันไม่อยากจะรอแล้วอ่ะอยากจะไปแล้วอ่ะคือเหนื่อยแล้วอ่ะ Ten of Wands บอกว่ามันมีประเด็นหลายๆอย่างเข้ามา Page of Swords เหมือนว่าตัวเขายังหาความจริงใจไม่ได้ช่วงเวลานี้ค่ะมันเลยดูเป็นประเด็นที่แบบว่าเหนื่อยเหลือเกินไม่เอาแล้วนะแต่ว่ารอไปอีกแป๊บนึงนะรอให้ตัวเองใจเย็นๆอยู่กับตัวเองให้มากๆให้ตัวเองใจเย็นๆก่อนแล้วมันจะมีพลังงานดีๆเข้ามาสิ่งที่เขาไม่กล้าเข้ามาคุยกับคุณเพราะคุณยังอารมณ์ร้อนอยู่หรือเปล่าเพราะบางทีคนที่อยากเข้ามาหาคนที่อยากคุยด้วยอ่ะถ้าอีกคนนึงยังร้อนอยู่ไม่มีใครเขาอยากจะเข้าหากันหรอกค่ะเพราะว่าดูแล้วมาก็จะทะเลาะกันเปล่าๆนะคะ เขาเลยบอกให้คุณใจเย็นๆนิดนึงไพ่พลังงาน Ten of Cups เนี่ยคือไพ่พลังงานที่คนสองคนจะกลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งมันจะเป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่ง The World ทุกอย่างมันจะมีการกลับเข้ามาบางท่านอาจจะดีลกับชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นทั้งหลายหรือรักทางไกลทั้งหลายอ่ะที่มีประเด็นอยู่ช่วงเวลาเนี้ยเดี๋ยวมันจะมีการกลับเข้ามาพูดคุยอีกครั้งหนึ่ง โอเคไพ่พลังงานขอดูในส่วนของ บทสรุป outcome หน่อยสิว่า outcome บทสรุปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะไปไงทางไหนต่อSeven of Swords Page of Wands Four of Pentacles ค่ะ King of Pentacles ค่ะ ไพ่ The Empress The Chariot รักทางไกล The Tower โอ้โห บทสรุปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ให้เชื่อตัวเองให้เชื่อเซนส์ตัวเองอย่าเชื่อเซนส์คนอื่น คนอื่นอาจจะมาแนะนำคุณหรืออาจจะมีข่าวสารคาบข่าวมาบอกคุณถึงคู่ของคุณในทิศทางนั้นให้เชื่อเซนส์ตัวเองพลังงานขึ้นว่ามันจะมีบุคคลที่3เข้ามาทำให้ความรักความสัมพันธ์ต้องสั่นคลอน บุคคลที่3ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนมือที่3หรืออย่างเดียวนะเป็นทั้งแบบว่าคนรอบๆตัวก็ได้เพื่อนของเขาคุณในสังคมของเขาคุณเพื่อนคุณเลยเงี้ยยุแยงให้คนสองคนทะเลาะกันอยู่บ่อยครั้ง เพราะฉะนั้นดูต้องใจเย็นๆ เวลาปรับความเข้าใจอยู่ต้องแบบมองด้วยเหตุด้วยผล แต่ไพ่คิดว่ามองดูแล้วว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ยังไม่จบลง The Tower ถึงมันจะดูมีการเปลี่ยนแปลงที่น่ากลัว แต่ไพ่เอามาบอกว่าถ้าคุณใจเย็นๆแล้วพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผล แล้วไม่มีการทะเลาะกันเกิดขึ้น มันอาจจะไม่มีปัญหาพวกนี้ตามมาก็ได้ ไพ่ใบนี้ก็ยังเป็นไพ่ที่น่ากลัวอยู่เหมือนกัน ไพ่สี่ดาบเนี่ยคือการแบบว่าอยากจะพักผ่อนแล้วอกหักเจ็บมามากพอแล้ว เขาเลยบอกว่าให้ระวังในเรื่องของคำพูดดีๆ ถ้าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบอกหักเกิดขึ้นนะคะ คุณจะต้องใจเย็นๆนิดนึง อ้าว ขอดูไพ่พลังงานในส่วนของ Romance Angel Oracle Card หน่อยสิว่า Oracle Card เนี่ยเขาอยากให้คำแนะนำอะไรกับคุณ ไพ่ Oracle Card เขาอยากจะให้คำแนะนำอะไรกับคุณบ้างในช่วงเวลานี้ Express Your Love การกลับเข้ามาพูดคุยของคนสองคนจะมีในเร็วๆนี้ไพ่พลังงานบอกว่าช่วงเวลานี้ให้ใจเย็นๆทุกอย่างมันมีขั้นมีตอนของมัน เวลาและสิ่งที่จำเป็นก็คือการเคลียร์พลังงานของคุณ เร็วๆนี้มันจะมีการกลับเข้ามาพูดคุย very soon การกลับเข้ามาพูดคุยกลับเข้ามาเคลียร์พลังงานลบๆกลับเข้ามาเคลียร์กันในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้น แต่ให้คุณใจเย็นๆ เพราะว่าถ้าคุณใจร้อนทุกอย่างมันจะต้องจบลงในทิศทางที่คุณอาจจะไม่ฝืนลิขิตมันไม่ได้แล้วก็ได้ อ่ะโอ๊ตขอดูหน่อยซิว่าไพ่พลังงาน ในส่วนของ card rune ของโอ๊ตเขาอยากจะให้อะไรบ้าง เดินทางปลอดภัยค่ะ Safe Journey นะคะ Love for men to women นะคะ ไพ่พลังงานป้องกันมนต์ดำนะคะตอนนี้ Evil Magic พลังงานค่อนข้างชัดเจนว่าช่วงเวลาเนี้ยเขาบอกว่าความรักอะมันมีรอบๆตัวคุณอยู่ คุณจะเดินทางในเส้นทางความรักแบบปลอดภัย จงเคลียร์พลังงานลบๆพลังงานไม่ดี Evil ต่างๆที่มันเป็นพลังงานชั่วร้าย magic มนต์ดำในที่นี้หมายถึงจิตใจของคนเรานะคะ หรือตัวคุณอาจจะมีจิตใจที่คิดไปทางแง่ลบมากเกินไป มันจะทำให้คนสองคนทะเลาะกันอยู่บ่อยครั้งเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆนะ โอ๊ตขอดูหน่อยซิว่า ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีอะไร สามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่เว็บด้านล่างใน description นะคะ ไปเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ อาจจะอยู่ในราศี Virgo ค่ะ คนราศีกันย์ ที่มีประเด็นกับคุณ พิจิกค่ะ ราศี Scorpion Taurus ค่ะ ราศีพฤษภสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์อาจจะอยู่ในราศีต่อไปนี้นะคะ ราศีกันย์พฤษภและราศีพิจิกนะคะ เช็คได้นะคะที่ description ด้านล่างนะคะ หรือในส่วนของลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะ ไปเช็คตรงนั้นได้ โอเคค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมการพยากรณ์ในวันนี้ ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษและขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วก็ช่วงเวลานี้นะคะ เกิดโรคระบาดโควิด -19 นะคะ รุนแรงขึ้นทุกวันนะคะ พยายามปิดแมสใส่แมสหน่อยนะคะ อะไรที่ออกไปข้างนอกได้ก็ save ตัวเองนิดนึงเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า